ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านดยุกที่ 19 วันออกล่าสัตว์ปีศาจ ฮ่า ทำไมเธอยังไม่นอนออกมาทำไม ปากจะฉีกอยู่แล้ว อ้า อึ เย็น ก็ลุงจะไปแล้วนะสิ ถ้าฉันไปแล้วก็เข้านอนนะ แล้วก็ไม่ต้องบังคับให้ตัวเองตื่นเร็ว ปล่อยลงหน่อย ฉันจะให้อันนั้น ไปออกมาตอนไหน แอ เอิ่ม อือ เออ แอบทำเมื่อคืน ยังไงฉันก็เป็นลูกสาวนี่นา ลุงชอบคุกกี้ที่ฉันทำมั้ยคะ ชอบสิครับ กินหมดเลย ไม่ให้ผมแม้แต่ชิ้นเดียว ดูเหมือนว่าจะชอบมากเลยนะครับ ของลุงฉันเตรียมเพิ่มให้อีกหน่อยนะ อันนี้มีรูปสิงโตสีดำ เป็นของลุง ฉันใส่คุกกี้ไว้นั้นให้เพิ่มอีกสองชิ้น เดินทางปลอดภัยนะ ต้องกลับมา ของอร่อย ของอร่อย ไม่มีสิ่งใดในโลกที่อร่อยไปมากกว่าสิ่งนี้แล้ว ถึงแม้ว่าจะมี ฉันก็จะทำให้มันหายไปให้หมด ในระหว่างที่ฉันไม่อยู่ เธอคือเจ้าของโบเลโอชีส ดูแลให้ดี ๆ นะ เลโอเนีย อืม ตั้งใจเรียนเข้าใจ เข้านอนเร็ว ๆ กินข้าวเยอะ ๆ อืม สนใจกล้ามเนื้อให้มันพอดีดีหน่อย พอดีพอดีหน่อยนะ เธอจงใจไม่ตอบตอนนี้ใช่มั้ย ค่ะ เชคาเบ เชอคาเบ กระผมจะอุทิศชีวิตเพื่อปกป้องคุณหนูครับ สิ่งเล็กน้อยนี้ดึงดูดสายตาทำให้ฉันไม่อยากไป ฉันตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปส่งคุณลุงกับเหล่าอัศวิน และเมื่อฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้งตะวันก็สายโด่แล้ว ลุกขึ้นมาอย่างช้า ๆ เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็กินมื้อเที่ยง พี่มิเลก็ไปออกล่าใช่ไหม ใช่ครับ จนกว่าท่านนายกจะกลับมา กระผมจะดูแลคุณหนูเองครับ จะกลับมาเมื่อไหร่คะ ดูเหมือนว่าปีนี้น่าจะนานหน่อยครับ ในระหว่างที่ท่านนายกไม่อยู่ที่เมืองหลวงมา3 ปี บรรดาหน่วยอัศวินคาลิโกของพวกเราก็จัดการกันเองแล้วครับ แม้ว่าพวกเราจะทำให้จำนวนสัตว์ปีศาจลดลงไปมากแล้ว แน่นอนว่ามันก็ไม่เท่ากับตอนที่ท่านนายกอยู่ครับ นอกจากนี้ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ครั้งที่แล้ว สัตว์ปีศาจก็มีเยอะมากขึ้นเป็นพิเศษเพราะพวกมัน มากเป็นพิเศษ ไม่สิ หมายถึง รักครับ มันคือความรักครับ จำนวนสัตว์ปีศาจเพิ่มขึ้นก็เพราะพวกมันรักกันมากเลยล่ะครับ ฮ่า ๆ ความรักนั้นวิเศษมาก จริงครับ ความรักมันยอดเยี่ยมมากครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อเหรอคะ เอ่อ เอ่อ อืม ไม่เหนื่อยเหรอคะ คฤหาสน์ขนาดใหญ่ทางเหนือมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นทั้งหมดอยู่บนชั้นสาม ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไรครับ ท่านเคยอยู่ที่ทางเหนือมาก่อนมั้ยคะ กระผมเกิดที่ทางเหนือครับ กระผมเกิดที่ทางเหนือครับ ฮ่า ๆ คุณหนู คาบเรียนของกระผมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มเรียนตั้งแต่การทักทายกันเลยนะคะ อาจเป็นเรื่องยากในตอนแรกแต่ดิฉันจะพยายามสอนให้เข้าใจมากที่สุดนะคะ หากว่ามีส่วนไหนที่ไม่เข้าใจบอกดิฉันได้เลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นตอนที่ทักทาย เก่งมากค่ะ ดิฉันไม่รู้มาก่อนเลยค่ะว่าคุณหนูเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วไม่มีเยื่อใยเลยจริง ๆ เหรอ คุณหนูเก่งมากจริง ๆ ค่ะ บอกตรง ๆ ตอนแรกก็แอบกังวล ตายจริง นี่ดิฉันพูดอะไรออกไป ขอประทานโทษค่ะคุณหนู คุณหนูคล้ายกับท่านนายกมากจึงน่าเคารพและสง่างามมากค่ะ ถึงอย่างนั้นคุณหนูก็ต้องเติบโตในส่วนที่ขาดให้มากค่ะ ด้วยนิสัยเดิมของคุณหนูแล้วมันอาจจะยากไปสักหน่อย แต่ดิฉันก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้สอนคุณหนูค่ะ เพราะมันคือโลกในนิยายรึเปล่า วิธีการฆ่าตัวตายก็ยังแปลกใหม่เลยแฮะ มีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน บาย